สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูขั้นตอนการกรองน้ำผึ้งของผมนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะมีภาชนะนะครับ แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกใหม่นะครับ แล้วก็ผ้าขาวบางนะครับ อีกชั้นหนึ่งนะครับ เราก็จะหั่นรวงผึ้งเป็นชิ้นเล็ก ๆ นะครับ เพื่อนๆ ใส่ให้เต็มนะครับ หั่นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆ ผึ้งเยอะนะครับ ทำในบ้านไม่ได้นะครับ เพื่อนๆ ต้องมาทำนอกบ้านนะครับ สังเกตดูนะครับ แม่ผึ้งจะบินตอมไปตอมมาอยู่นะครับ เพื่อนๆ เราไม่ได้บีบไม่ได้คั้นนะครับ เพื่อนๆ เราใช้ระบบหยดเอานะครับ พอทำเสร็จแล้วเราก็จะมาแขวนไว้นะครับ เพื่อนๆ ห้อยไว้ปล่อยให้น้ำผึ้งหยดลงเองนะครับ มันก็จะค่อยๆไหลนะครับ เพื่อนๆ สะอาดแน่นอนนะครับ เพื่อนๆ พอเสร็จแล้วเราก็จะมากองใส่ถังนะครับเพื่อนๆ ใช้ผ้าขาวบางรองประมาณ4ผืนนะครับเพื่อนๆ ดูความอุดมสมบูรณ์ของบ้านผมนะครับ ผมเอาผึ้งไม่โดนต่อยสักแม่เลยนะครับเพื่อนๆ มาโดนต่อยตอนทำผึ้งนะครับทำน้ำหวานเนี่ยครับ เขาได้กลิ่นน้ำหวานนะครับ เขาก็มาตามกลิ่นนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เยอะมากครับ ทั้งผึ้งหลวงทั้งผึ้งโพรงนะครับ ทำในบ้านไม่ได้นะครับเพื่อนๆต้องมาทำนอกบ้านครับ อันตรายครับผม ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ครับ ผมทำอยู่คนเดียวนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูเองนะครับว่าเยอะไม่เยอะนะครับผึ้งครับ มาจากไหนไม่รู้นะครับเพื่อนๆ ทั้งผึ้งหลวงผึ้งโพรงครับ ผมนั่งทำอยู่ผมก็เสียวไปด้วยนะครับเพื่อนๆ แต่แถวนี้ผึ้งหลวง เขาห้ามนะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่ใช่สวนตัวเองนะครับ ถ้าใช่สวนตัวเองสวนยากเอาได้ครับผม ถ้าสวนคนอื่นห้ามเลยนะครับ เรื่องถึงบ้านผู้ใหญ่บ้านเลยนะครับเพื่อนๆ เจ้าที่แรงนะครับเพื่อน พอเสร็จแล้วเราก็จะห้อยต่อนะครับเพื่อนๆ ใส่ถุงใหม่แล้วก็ห้อยต่อ ห้อยไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะน้ำผึ้งก็จะหยดทีละนิดทีละหน่อยจนหมดนะครับ ก็เหลือแต่กากผึ้งนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ไว้เจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ